สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชม พี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคมเนาะจ้าพี่น้องจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าสิคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะ บ่เว้าหลายหายายห่างเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางนี้เพิ่นบอกว่ามาตามนัดว่าซั่นเด่นบนเนาะจ้างวดที่แล้วมาตามนัดเด่นบนเพิ่นให้เข้าเด้พี่น้องจ๋าเพิ่นให้มาเนาะจ้ะเพิ่นให้ห้าศูนย์มาเนาะพี่น้องเนาะออกศูนย์ห้าบนเนาะจ้ะเด่นบนเพิ่นงวดที่แล้วมีสามห้าศูนย์เนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่นบนเพิ่นหกเจ็ดแปดเนาะจ้ะ เพิ่นให้ตัวเน้นเพิ่นมาเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเจ็ดหกแปดคืออีหยัง เพิ่นให้มาเพิ่นมีหกแปด หกเจ็ดแปดเจ็ดสามคู่ตัวกันน่าจะเป็น เอ่อ เจ็ดสามศูนย์เจ็ดและเจ็ดเจ็ดว่าซั่น ชนครบ ระยะสั้นว่าซั่นพี่น้องจ้าจากแนวทางมาตามนัดเนาะพี่น้องเนาะ สังเกตค่ะพี่น้องงานงวดนี้เพราะว่ายายไพสิเอ่อยายไพเอามาเป็นงวดงวดแรกมาให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็พิจารณาซอยกันเนาะค่ะพี่น้องคันมักหรือว่าเคยเห็นแนวทางเพิ่นก็แคปหน้าจอได้เลยเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางชุดบนชุดบนสูตรนี้ยายแบบยายยายไพบ่รู้จักแนวทางอาจารย์เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะก็ขอขอบคุณแนวทางยายไพก็ขอขอบคุณข้อมูลหลายๆก็แล้วกันเนาะจ้ะมาเบิ่งค่ะพี่น้องคะชุดบนมาเบิ่งงวดที่แล้วว่าเพิ่นเข้าบ่เนาะพี่น้องงวดที่แล้วเพิ่นเข้าเพิ่นบ่เข้าตัวตรงเพิ่นเข้าตัวกลับเนาะจ้ะเข้าห้าศูนย์เนาะจ้ะเนาะออกศูนย์ห้ามาตามต่อจากงวดนี้เพิ่นให้มาเนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้เพิ่นให้มาเพิ่นมี เจ็ดสองเจ็ดสามแปดสามเก้าสามศูนย์สามหกสามหกเจ็ดหกเอ่อแปดเจ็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 ดหนึ่งและเจ็ดเก้าอันนี้คือแนวทางบนอย่างเดียวเนาะพี่น้องเนาะกับผู้ใดกันหูจักซื้อเพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามาบอกยายไพนำแน่เขาค่ะพี่น้องเนาะอันนี้คือแนวทาง แนวทางชุดบนอย่างเดียวเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเอามาให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าตัวเดียวบนตัวเดียวบนล่างเอ่อสามตัวบนล่างสองตัวสองตัวล่างเนาะจ้ะเนาะมาเบิ่งตัวเดียวบนเพิ่นก่อนแนวทางของเอลาเดนเนาะจะเอามาให้ครบผู้ใดมักแนวทางเพิ่นแคปหน้าจอใบนี้ได้เลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะมาทั้งมาครบเสร็จเลยเนาะพี่น้องตัวเดียวบนคือสี่ตัวเดียวล่างคือแปดสามตัวบนมาเบิ่งสามตัวบนเพิ่นเนาะจ้าพี่น้องจ้าสามตัวบนเพิ่นมี อ่าหกสี่ศูนย์ เจ็ดสี่หนึ่ง สองสี่แปด แปดห้าหนึ่งเนาะจ้ะสองตัวเพิ่นจะเป็นสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่แปด เจ็ดหนึ่งและห้าหนึ่งอ่านี่อันนี้คือแนวทางล่างเพิ่นสามแปด สี่แปด ห้าแปด หกแปด สามเก้า สี่เก้า ห้าเก้า หกเก้า เน้นๆว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าอันนี้คือแนวทางของแอลาเดนเนาะค่ะพี่น้องผู้ใดมักแนวทางแอลาเดนแคปหน้าจอใบนี้ได้เต็มได้ได้ได้ครบทุกสูตรของเพิ่นเนาะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเอ่อแนวทางของแม่เอ่อเจ้าแม่จันผาพารวยว่าซั่นค่ะอันนี้แนวทางของแอดชัยกูลเนาะจ้ะงวดที่แล้วเพิ่นเข้าห้าศูนย์เข้าโตเอ่อ เข้าตัวกลับเนาะจ้ะมาตามต่อจากงวดนี้เพิ่นบอกว่า เจ็ดแปดสี่ สองเจ็ดแปด เจ็ดแปดสาม เจ็ดสี่สาม เก้าเอ่อสองเก้าสี่และสองเก้าสามสองตัวเพิ่นก็จะมีเน้นๆเนาะพี่น้องเนาะสองตัวเพิ่นก็มี เจ็ดสาม เจ็ดสี่ แปดสาม แปดสี่ เก้าสามและเก้าสี่จากแนวทาง แอดชัยกูลเนาะค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดมักแนวทางแอดชัยกูลแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเงินเทวดาปีแปดเนาะค่ะมาแล้วจ้าของแท้แน่นอนเนาะจ้ะมาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะว่างวดนี้เพิ่นให้อีหยังมาเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่างวดนี้วิ่งบนหกได้พี่น้อง วิ่งบนหก ยายไพศรีเด็ดยาของยายไพศรีเพิ่นเด่นเจ็ดกับเด่นเจ็ดกับหกมาได้ทั้งเทิงและทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะเอ่อเด่นบนหก ตัวเด่นก็คือเจ็ดหกหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งอันนี้คือชุดเด่นเพิ่นเนาะจ้ะชุดรองก็สิเป็นสามเจ็ดเก้า สี่หกเก้า หกเก้าศูนย์และเจ็ดสี่หนึ่งข้างล่างแลนสามค่ะพี่น้องค่ะตัวเด่นล่างก็คือสามสี่ สามหกและสามศูนย์ ตัวกันสามเจ็ด สี่หนึ่ง เจ็ดเก้า สี่เก้าสี่และเก้าหกตัวนี้แหละพี่น้องกันบนล่างนี่แหละชอบชอบชอบออกแถวนี้แหละค่ะพี่น้องคะอันนี้คือแนวทางของ เอ่อเงินเทวดาใครก็อยากได้เนาะจ้ะเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขดับล่างของแอดสตางค์พี่น้อง ดับล่างแอดสตางค์ดับหนึ่งค่ะพี่น้องคะ ดับหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะอันนี้แนวทางเลขดับเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องคะเพิ่นดับหนึ่งล่างเนาะจ้ะพี่น้องเนาะอันนี้คือตัวนี้เนาะจ้ะงวดที่แล้วดับเจ็ดล่าง ออกศูนย์แปดงวดนี้ดับหนึ่งล่างเนาะจ้ะอันนี้คืออ่าสิบหกธันวาเนาะจ้ะดับหนึ่งล่างเนาะค่ะพี่น้องแนวทางแอสตางดับหนึ่งล่างเนาะค่ะกาพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะดับทุกหลักก็คือดับล่างหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะแนวทางเลขดับแอสตางพี่น้องจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางชุดเอ่อเด่นชุดโตดที่ติดเลขศูนย์ว่าสั่นหนึ่งเอ่อศูนย์หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์สามเก้าศูนย์ห้าหกศูนย์สามหกศูนย์สี่ห้าและศูนย์ห้าเจ็ดอันนี้คือแนวทางของจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวเนาะจ้ะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางขนมไทยเนาะจ้ะขนมไทยเพิ่นบอกว่าแนวนี้ล่ะพี่น้องมาเบิ่งค่ะว่าเพิ่นให้อีหยังมาต้นเน้นเพิ่นจะเฮ็ดดอกจันเนาะจ้ะอ่าสองตัวเพิ่นมีสี่หนึ่ง สี่ศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสามและเก้าสาม สามตัวเพิ่นมี แปดสี่หนึ่ง เจ็ดแปดหนึ่ง เจ็ดแปดหนึ่ง ห้าแปดหนึ่งและสี่เจ็ดหนึ่งเนาะค่ะอันนี้คือแนวทางของขนมไทยว่าสั่นค่ะพี่น้องจ้ากาพิจารณาเป็นแนวทางได้ขั้นมากกัดจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพลินได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางได้ค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่าล่างตรงๆของอ่า ล่างตรงๆแนวทางของ พ่อใหญ่เสาเนาะค่ะ แคปหน้าจอเลยจ้าผู้ใดอยากเอ่อผู้ใดอยากได้แนวทางของพ่อใหญ่เสาเนาะจ้ะเพิ่นมีสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่ง สี่สองห้าสองหกสอง สี่สามห้าสามหกสาม ห้าสี่และหกสี่สุดเท่านี้พี่น้องจ้าจากแนวทางล่างตรงๆบ่ต้องกลับของพ่อใหญ่เสาเนาะค่ะเนาะ มักกับพิจารณาเป็นแนวทางจวดจาดฟาดบึ้มมาเลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง เอ่อ แนวทางของ มิสเตอร์บอลเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดมักแนวทางของมิสเตอร์บอลมาแล้วเนาะจ้าพี่น้องจ้ามักกะจวดจาดฟาดบึ้มมาเลยเนาะค่ะมิสเตอร์บอลเล่าให้มาเราบอกว่าแนวนี้ล่ะจ้าพี่น้อง เราให้มาเราว่า ตัวเน้นเพิ่นมีสองตัวเนาะจ้ะตัวเน้นเพิ่นมี สี่หนึ่งเจ็ดและศูนย์เจ็ดสามเนาะจ้ะตัวรองเพิ่นก็สิมี ตัวรองเพิ่นสิมี สี่หนึ่งแปด ห้าหนึ่งเจ็ด ห้าหนึ่งแปด ศูนย์แปดสาม สี่เจ็ดสองและสามหนึ่งเจ็ด ตัวเน้นเพิ่นข้างล่างสองเอ่อตัวเน้นเอ่อสองตัวบนล่างเนาะจ้ะเน้นหนึ่งเจ็ดกับเจ็ดสามเนาะจ้ะตัวรองก็เป็นเจ็ดสอง หนึ่งแปด แปดสาม เก้าสาม ศูนย์สามและศูนย์สี่มักกะจวดจาดฟาดเบิ่มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะผู้ใดมักแนวทางของเพิ่นเนาะจ้ะ พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะพี่น้องเนาะคันมักกะจวดจาดฟาดเบิ่มมาเลยเนาะค่ะเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางได้ค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง เอ่อเพิ่นบอกว่าแนวทางของเอ่อแอสตางเนาะจ้ะแอสตางเพิ่นว่าแนวนี้พี่น้อง งวดที่แล้วเพิ่นเด่นชนอยู่ที่ศูนย์เนาะจ้ะพี่น้องจ้า เด่นชนอยู่ที่ศูนย์งวดที่แล้วเนาะจ้ะเด่นบนเพิ่นแอสตางเนาะจ้ะงวดนี้แอสตางพี่น้องจ้าเอาไปจับไว้ก่อนได้เลยเนาะจ้ะก่อนเพิ่นจะฟันมาบนล่างเม็ดเดียวเนาะพี่น้องเพิ่นบอกว่า เอ่อ เด่นชนอยู่ที่ศูนย์กับสาม ศูนย์น่าจะอยู่อีกค่ะพี่น้องคะข้างบนกันผู้ใดมักกะจวดจาดฟาดเบิ่มมาเลยเนาะค่ะเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะคันมักกะ จวดจาดฟาดบึมเลยค่ะพี่น้องเพิ่นชนมาแล้วเนาะจ้ะเนาะศูนย์และสามงวดนี้ชนสองโตเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางวิ่งสายทหารพรานว่าซั่นค่ะพี่น้องคะวิ่งสายทหารพรานนี่เป็นแนวทางของอาจารย์ปรีชาโจเนาะจ้ะวิ่งสายทหารพรานงวดที่แล้วให้หนึ่งกับห้ามาห้าเนาะค่ะเนาะมาหาเพิ่นเน้นอยู่ที่ห้าเนาะจ้ะงวดที่เรามาศูนย์ห้าเนาะจ้ะเนาะงวดนี้วิ่งสายทหารพรานเด่นหนึ่งกับหก ว่าสั่นพี่น้องจ้าแต่ว่าแนวทางเด่นเพิ่นน่าจะเด่นหกเนาะพี่น้องเนาะ เด่นหกก็เด่นหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางใดอันนี้คือแนวทางวิ่งสายทหารพราน เป็นแนวทางของอาจารย์ปรีชาโจเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางทรัพย์ทวีเอ่อทรัพย์เศรษฐีเนาะจ้ะแอดทรัพย์เศรษฐีเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะ สิบหน่วยบนล่างมาได้ทั้งบนและล่างมาได้ทั้งหลักสิบและหลักหน่วยเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าหนึ่งสองหกเจ็ด เลขเด่นบนล่างเนาะจ้ะมาได้ทั้งหลักสิบและหลักหน่วยของอาจารย์ทรัพย์เศรษฐีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางต้นน้ำ ทรัพย์ทองคำพี่น้องค่ะเพิ่นบอกว่าสิบหกธันวาเด่นห้าฟันหาสามเนาะจ้ะเม็ดเดียวล่างเออเม็ดเดียวบนสองหกห้าและหกห้าตัวร่องกันหนึ่งห้าสองห้าและเจ็ดห้ามักกระจวดจาดฟาดบึ้มค่ะพี่น้องอันนี้คือแนวทางของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ จวดจาดฟาดบึ้มได้ค่ะคันมักเนาะจ้ะ แคปหน้าจอเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางได้คันมักเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแคปหน้าจอเลยจ้าอย่าไปสิบ่อ่านให้เนาะจ้ะสิอ่านแต่สุดเน้นเพิ่นเฮ็ดเป็นกรอบสี่เหลี่ยมไว้เนาะจ้ะแนวทางของอาจารย์ สุทธิวาเนาะจ้ะชื่อเพิ่นน่าจะชื่อสุทธิวาเนาะจ้ะแต่เพิ่นเขียนว่าสทวสช เอ่อสสนวว่าซั่นเพิ่นชื่อว่าสุทธิวาเนาะจ้ะชื่อเต็มเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเอ่อเพิ่นให้มาเอาตัวเน้นเพิ่นเนาะหลักร้อยคือสี่ว่าซั่นพี่น้องจ้าหลักร้อยเพิ่นคือสี่เนาะจ้ะเพิ่นให้มาเอ่อผู้ใดมักก็จวดจาดฟาดเบิ่มเอาไปจับใส่แนวทางของอาจารย์ท่านอื่นได้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าสี่หนึ่งหนึ่ง สี่สองหนึ่ง สี่สี่หนึ่งและ สี่เจ็ดหนึ่งพี่น้องจ๋าเอ่อ หลักร้อยคือสี่ สี่ไปชนกันกับแนวทางอันอย่าว่าอย่าไปสีบ่หลายเด้อพี่น้องไปชนกับแนวทางของอาจารย์ ทรัพย์เศรษฐีเมื่อกี้เนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าฟันฟัน ฟันหลักร้อยสี่เนาะจ้ะกับพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะพี่น้องเนาะจวดจาดฟาดบุ่มค่ะพี่น้องค่ะพิจารณาเป็นแนวทางได้ค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางพายตาเทพวสันจ้าเพิ่นว่าเด่นศูนย์เนาะค่ะพี่น้องคะเด่นศูนย์เนาะจ้าเพิ่นบอกว่าสองศูนย์อ่าสี่ศูนย์แปดสองศูนย์วสันพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะพี่น้องเนาะจวดจาดฟาดบึ้มค่ะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดชายกูลเนาะจ้ะเฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางของแอดชายกูลนี่แหละพี่น้องเอ่อเพิ่นบอกว่าแนวนี้แหละเพิ่นว่า แนวทางสรุปบนเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะสรุปบนของแอดชายกูลจ้ะเก้าสาม เก้าเจ็ด เก้าแปด สามสาม สามเจ็ด สามแปด แปดสาม แปดเจ็ด แปดแปดว่าซั่นอันนี้คือแนวทางของแอดชายกูลเนาะจ้ะผู้ใดมักกระจวดจาดฟาดบึ้มไปเลยเนาะพี่น้องเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพ่กะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆสุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะว่าจาใดที่ยายไพ่เว้าบ่ม่วนหรือว่ายายไพ่อ่านตัวเลขผิดเนาะพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะ ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้ะที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะสวัสดีจ้า